สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะต่ายก็ได้ไปที่ตลาดไทมานะคะ ก็ได้ทุเรียนนะคะมาเก้าลูกนะคะ อันนี้นะคะก็คือไม่ต้องงงนะคะที่เหลือแปดลูกอันนี้นะคะ เพราะว่าหมดไปแล้วหนึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวต่ายจะมาแกะให้ดูนะคะ อันนี้นะคะที่ซื้อมานะคะก็ทุเรียนหมอนทองนะคะ กิโลละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ ก็เป็นทุเรียนนะคะที่สุกแล้วนะคะ ก็ เริ่มแตกแล้วบ้างก็มีนะคะ แต่เมื่อกี้นะคะที่ชิมไปลูกนึงนะคะ ก็รสชาติหวานนะคะ หวานมันกรอบกำลังดีเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไปแกะทุเรียนกันนะคะ ที่จะแกะนะคะ ก็จะเป็นลูกนี้แล้วกันเนาะอันนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ร้านนะคะ เขาเฉือนมาให้นะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะแกะลูกนี้ออกนะคะ ก็ มันก็เริ่มแตกแล้วนะคะ มันก็จะแกะง่ายนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นรอยแยกตรงนี้ เดี๋ยวเราเอามีดแงะนะคะ มันก็ออกเลย นะคะ กินได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะแงะออกหรือเปล่า เราก็แงะตามรอยนี่เลย ออกแล้ว มันออกง่ายนะคะ มืออ่าอันนี้เรียกว่ามือใหม่นะคะ ไม่ใช่มืออาชีพนี้นะคะ แล้วก็แหกมันเลยนะคะ ว้าว ดูดิทุกคน เปลือกมันบางมากเลยอะ อุ้ย มันแทงมือ เดี๋ยวนะคะ จะยกให้ดู นี่เลย มันโฟกัสไหมอะ นี่เลยค่ะทุกคน ดูเนื้อมันดี เนื้อมันสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เปลือกมันเนี่ย ดูเปลือกมันบางมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะใส่จานกันเลยค่ะ มันแกะง่ายนะคะ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยมันแตกแล้ว นี่ดูดิเนื้อคือเนื้อมัน เนื้อมันสวยมากเลยอ่ะ ดูดีดูดี ไม่เละเลยอ่ะ คือแบบ ร้อยสามสิบบาทนะ แล้วแบบว่าเนื้อประมาณนี้นะ โอ้โห หาที่ไหนได้ ดูดิ นี่นะคะ หมดหรือยัง อ่ะ เดี๋ยวอีกภูนึงนะคะ ตรงนี้ อ่ะ ไม่มีนะคะ ไม่มีมันหลอกเรา อ่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เราต้องเฉือนมาหน่อยนิดนึง ที่ออกง่ายๆนะคะ ใช่ไหม เจ็บมือเหรอ อืม อ่ะมันอยู่ตรงนี้นะคะเมื่อกี้เฉือนผิด ว้าวดูดิสวยมาก น่ารักอ่ะภูน่ารักมาก นี่ หมดแล้วนะคะหมดแล้วนี่ลูกหนึ่งนะคะก็จะได้จานนี้นะคะ
สองลูกละสามหกเจ็ดเก้าลูก
นี่นะคะจานนี้นะคะอันนี้จานนี้นะคะก็คือหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ มาเลยเรามากินกันเลยค่ะหอมมากๆเลย เอาล่ะทุกคนอันนี้นะคะมันก็เหลืออยู่แค่สี่ภูนี้นะคะตอนแรกมันมีอีกเม็ดหนึ่งนะคะอันนี้ก็ โดนค่าผ่านทางไปนะคะเมื่อกี้มาเดี๋ยวเรามาชิมกันเลย เอาเม็ดนี้นะคะ อืม คือจะบอกว่า ดูเม็ดมันทุกคน เม็ดมันเล็กมาก ก็มันไม่โฟกัสนะคะ นี่เลยก็เม็ดมันเล็กมาก ทุกคนดูแบบว่าดูเม็ดมันดิเม็ดคือแบบเม็ดมันเล็กมากแล้วมันหวานมันกรอบอร่อยนะคะก็คือกรอบนอกนุ่มในนะคะนี่เลย นี่เลยค่ะกดไปนะคะไม่เละไม่ช้ำนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะกิโลละหนึ่งร้อยสามสิบบาท วันนี้นะคะเราได้มาเก้าลูกนะคะก็ตกเก้ากิโลนะคะลูกละหนึ่งกิโลนะคะคุ้มมากอยู่ที่ตลาดไทนะคะก็ใครผ่านไปนะคะก็สามารถไปแวะซื้อได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะต่ายต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณมากๆค่ะ